ร่วมฉลองวันวิสาขบูชาโลกในงาน วิสาขบูชาพุทธบารมี งานบุญยิ่งใหญ่สุขใจใกล้ธรรม ซึ่งจะต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 ตามแนวคิด สังสารวัฏวงจรแห่งทุกข์ ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ 9 พระองค์ จากประเทศอินเดียศรีลังกา เมียนมา และประเทศไทย เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดพายัพ พระอารามหลวง สู่มณฑลพิธี MCC Hall ชั้น 3 The Mall นครราชสีมา ในพิธีเปิดงานเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 คณะกรรมการจัดงานได้อัญเชิญพระพุทธบาทสี่รอยจำลองไปอธิษฐานจิตเจิมแผ่นทอง โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2557 ชมนิทรรศการสังสารวัฏมิติภพภูมิ ชีวิตหลังความตาย ด้วยเทคนิคแสง สี เสียง ตระการตา ภายในประกอบด้วย ห้องสังสารวัฏห้องมนุษยภูมิ ห้องเทวภูมิ ห้องอบายภูมิ และห้องนิพพาน เพื่อให้สาธุชนได้รับรู้ถึงวงจรสังสารวัฏและแนวทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏ อิ่มบุญ ฟังธรรมบรรยายทุกวันตลอด 32 วัน โดยพระธรรมวิทยากรทั่วประเทศ
แต่อีกคนกลุ่มหนึ่ง ก็อาจจะคิดว่าตายแล้วมันก็ศูนย์ ไอ้เชื่อว่าตายแล้วศูนย์นี่แหละอันตรายอย่างมาก คนที่เชื่อว่าตายแล้วศูนย์นี่จะไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอะไร
ใครที่ทำบุญ ทำบุญเองก็บริสุทธิ์เอง ใครทำบาป เองก็เศร้าหมองเอง เราหนีบาปบุญไม่พ้น
คำถามที่ไม่เห็นคำตอบ ทุกคนมีคำถามตลอดเวลาเลยว่าเกิดมาทำไม และจะไปไหน เพราะอะไรเราจึงเกิดมา
พูดง่ายๆคือว่าเป็นการช่วยสละความเห็นแก่ตัว ยิ่งเราสละความเห็นแก่ตัวสละความยึดติดถือมั่นในสิ่งของมากเท่าไหร่ เราก็มีความสุขได้ง่ายมากเท่านั้น
สะสมบุญบารมีด้วยกิจกรรมสุขใจได้บุญ อาทิ ปิดทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ 9 องค์ 9 วัด และปิดทองพระพุทธบาท 400 จำลอง ทอดพระป่ามหากุศล ถวายสังฆทาน ตักบาตรพระประจำวันเกิด ถวายภัตตาหารเพล นั่งสมาธิเจริญสติ ตักบาตรหนังสือธรรมะ ร่วมหล่อพระพุทธรูปพระมหามุนีรัตนโคดมทุกวันรวม 123 องค์ เพื่อถวายวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมและโรงเรียนภายในจังหวัดนครราชสีมา โครงการอาสาพาธรรมไปเยี่ยมท่าน โดยคณะสงฆ์และกลุ่มจิตอาสาเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดนครราชสีมา ในวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:39 น.พิธีกวนข้าวมัทุปายาตข้าวทิพย์ตามประเพณีแบบโบราณเพื่อนำข้าวมัทุปายาตตักบาตรในวันวิสาขบูชา 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 โดยพณท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะกรรมการจัดงานร่วมตักบาตรข้าวทิพย์พร้อมทั้งสาธุชนในมณฑลพิธี MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์ นครราชสีมา นอกจากนี้ยังสามารถส่งข้าวมัทุปายาตให้บุคคลที่ท่านรักโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้ภายในงาน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีได้จัดโครงการประกวดภาพถ่ายเนื่องในงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ปี 2557 Dhamma for Life ให้ผู้ที่สนใจร่วมส่งภาพเข้าประกวด ชิงเงินรางวัลกว่า 53,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ รวมผลงานที่ส่งเข้าร่วมประกวดกว่า 400 ผลงานจากทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาการจัดงาน 32 วัน พุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศได้เข้าเยี่ยมชมภายในงานกว่า 135,000 คน และในปีมหามงคลที่วิสาขบูชาพุทธบารมีจะก้าวสู่ปีที่ 9 ตามแนวคิดอริยสัจ 4 ความจริงอันยิ่งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2558 ระหว่างวันที่ 9 พฤษภาคม ถึง 9 มิถุนายน รวม 32 วันจัดงาน ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นของคณะผู้จัดงาน เพื่อจะช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป
ในนามของคณะกรรมการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ขอกราบขอบพระคุณ และขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งครับ